สวัสดีค่ะ ดิฉัน เด็กหญิงนภิสรา กลิ่นขจร ตัวแทนจากโรงเรียนวารีเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ เรื่อง ความรักของแม่ น้ำใดว่าสดใสสะอาด น้ำสระอโนดาตยังไม่สะอาดเท่าน้ำใจแม่ เพราะเป็นน้ำกลั่นจากรักแท้ จากยอดดวงใจแม่ที่มอบให้แด่ลูกยา เชื่อว่าใครหลายคนได้ฟังบทเพลงนี้ คงอดที่จะคิดถึงแม่ไม่ได้ เพราะทุกคำ ทุกถ้อยความ ทุกความหมายที่เอื้อนเอ่ยออกมา บรรยายถึงความรักที่บริสุทธิ์ ความห่วงใยและความจริงใจของแม่ที่มีต่อลูกได้อย่างลึกซึ้ง ความรักของแม่สำหรับฉัน ความรักของแม่เปรียบดังน้ำที่ใสสะอาด บริสุทธิ์ เยือกเย็น สงบนิ่ง แต่ทรงพลัง น้ำจากแม่ที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิตของฉัน ให้เติบโตเป็นคนดีที่สมบูรณ์ได้ มีอยู่5ประการคือ น้ำนม น้ำพักน้ำแรง น้ำคำ น้ำตา และน้ำใจ หยดน้ำนมจากอกแม่ที่กลั่นมาจากสายเลือดและความรัก ทำให้ฉันเติบโตอย่างสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่มีน้ำนมใดเทียบเท่าน้ำนมจากอกแม่ ฉันรู้สึกอบอุ่นใจทุกครั้ง เมื่ออยู่ในอ้อมอกแม่ น้ำพักน้ำแรงของแม่ที่ยอมลำบากตรากตรำทำให้ฉันมีชีวิตที่สุขสบาย แม่ทำงานหนักโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แม่คือนาฬิกาชีวิตของฉัน ท่านดูแลฉันตั้งแต่ตื่นนอน คอยจัดเตรียมและอำนวยความสะดวกทุกอย่างในทุกจังหวะชีวิตของฉัน วันหยุดแม่ก็ทำงาน แม่ของฉันมีอาชีพเป็นครู แม่บอกฉันว่า อาชีพครูไม่มีวันหยุด เพราะการเป็นครูเป็นทั้งชีวิต แม่จึงเป็นผู้หญิงที่เก่งที่สุดสำหรับฉัน สักวันหนึ่ง ลูกคนนี้จะเก่งให้ได้เหมือนแม่ แม่เปรียบเสมือนครูคนแรกที่สอนให้เราเป็นคนดี เพราะแม่สอนด้วยความรัก อบรมตักเตือนด้วยความจริงใจ ให้คำปรึกษาด้วยความเอาใจใส่ แม่ปลูกฝังสิ่งที่ดีให้แก่ฉัน โดยเริ่มจากครอบครัวเล็กๆของเรา เพื่อจะได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในสังคม น้ำคำที่แม่พร่ำสอนทำให้ฉันใช้ชีวิตอย่างมีสติ แม่เคยบอกว่า ฉันคือความภาคภูมิใจของแม่ คำพูดของแม่เป็นเหมือนเกราะที่คอยป้องกันไม่ให้ฉันทำในสิ่งที่ผิดพลาด เพราะฉันรู้ว่าสิ่งเหล่านี้จะทำลายความภูมิใจและความสุขของแม่ ไม่เพียงแต่แม่เท่านั้นที่ภูมิใจในตัวฉัน ฉันเองก็ภูมิใจในตัวแม่มากเช่นกัน ถึงน้ำทะเลจะมีขึ้นมีลง น้ำใจแม่ซื่อตรง มั่นคงอยู่ทุกเวลา น้ำใจแม่ ดุจดังสายน้ำที่ไม่เคยเหือดแห้ง ดุจดังสายฝนที่ให้ความชุ่มฉ่ำในหัวใจ ฉันซาบซึ้งถึงคำว่าให้จากแม่ เพราะแม่คือขุมพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉัน แม่คือต้นแบบของชีวิต แม่ไม่เพียงแต่สอนด้วยคำพูด แต่แม่ปฏิบัติให้ลูกเห็นเป็นแบบอย่าง การใช้ชีวิตแบบพอเพียง เพราะแม่ได้น้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาใช้ แม่สอนให้ฉันรู้จักประมาณตนในการใช้จ่าย สอนให้ฉันพอใจและมีความสุขในสิ่งที่เรามี สอนให้ประหยัดอดออมเพื่ออนาคต แม่ทำให้ฉันรู้จักคำว่าเสียสละ เพราะแม่เสียสละมาทั้งชีวิต เพื่อให้ทุกคนมีความสุข แม่คือผู้หญิงที่ทุกนาทีมีแต่คำว่าให้อภัย ไม่ว่าใครจะผิดพลาดอย่างไร แม่ให้อภัยได้เสมอ แม่ของฉันมีความอ่อนน้อมถ่อมตน มองโลกในแง่ดี เพราะแม่คือแรงบันดาลใจ ฉันจึงซึมซับแบบอย่างจากสิ่งที่แม่ปฏิบัติให้เห็น หลายคนคงเคยถูกตั้งคำถามว่า โตขึ้นอยากเป็นอะไร คำตอบที่ได้คงแตกต่างกันไป แต่สำหรับฉัน ตอบได้ทันทีว่า ฉันอยากเป็นคนดี ได้เหมือนแม่ ไม่มีคำไหนหรือภาษาใด ที่จะนิยามอานุภาพความงดงามของความรักที่แม่มีต่อลูกได้ ขอบคุณ น้ำนมจากอกแม่ที่เลี้ยงลูกจนเติบใหญ่ น้ำพักน้ำแรงของแม่ ที่ทำให้ลูกได้อยู่อย่างสุขสบาย น้ำคำที่แม่พร่ำสอนให้ลูกเป็นคนดี น้ำตาของความรักความห่วงใย และน้ำใจที่มีให้ลูกตลอดมา ขอบพระคุณแม่ที่ให้ชีวิตแก่ลูก ลูกจะตอบแทนพระคุณของแม่ด้วยการเป็นคนดีให้สมกับที่แม่หวังไว้ ไม่ว่าวันแม่จะมีหรือไม่ ไม่ว่าวันแม่จะมาถึงเมื่อไร ก็ไม่สำคัญสำหรับลูก เพราะคำว่ารักแม่นั้น ลูกบอกแม่ได้ทุกวัน และจะบอกแบบนี้ตลอดไป สวัสดีค่ะ